แล้วก็จะมีผลแดงนะครับผล control โอ้โหมาว่ะนะครับแล้วก็จะมีผล shadow นะครับอย่างตึงรหัสนี้บอกเลยว่ารหัสนี้อย่างตึง โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาสอนซื้อสอนรับในส่วนทางด้านของไก่ตัน1บาทนะครับได้ ID 100% นะครับย้ำว่าได้ ID 100% นะครับผมก็คือจะมีโอกาสได้รหัสเทพแล้วก็ได้รหัสกากนะครับผมแล้วก็เลเวลเนี่ยตันเลยนะครับ2550นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะมาบอกวิธีแบบละเอียดเลยนะครับหลายคนนะครับผมอยากได้รหัสนี้เพราะว่า1บาทนะครับก็คือปกติเนี่ย ไม่รู้ว่าน้องๆเห็นมาจากไหนนะก็คือ1บาทจะสุ่มใช่ไหมแต่ว่านี้คือซื้อปุ๊บได้รหัสทันทีนะครับมีรีวิวชัดเจนในหน้าเพจ Red Shop มันเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้ไก่ตันราคา1บาทนะครับส่วนรหัสที่พี่เล่นอยู่นะครับก็แอดมินก็ให้มารีวิวนะครับนี่ครับรหัส1บาทตึงๆนะครับได้ ID 100% นะครับจะมีโอกาสได้เทพแล้วก็ได้กากนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูทีละอย่างกันเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นหมัด God Human นะครับ mastery ตันนะ mastery 600นะครับใช้ได้ทุก skill นะครับนี่ครับนะครับตามมาด้วยผลแสงนะครับโอ้โหครบทุก skill เหมือนกันนะครับ mastery 115นะครับมีครบทุก skill ครับนี่ครับ skill F บินตึงๆครับนี่ประมาณนี้ โอเคนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเคียว mastery เท่าไหร่เอ่ย mastery 418ครับ mastery จุกๆครับบอกเลย mastery จุกๆเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเงินเบรี34ล้านนะครับเงินม่วงอีก 46,000เลเวลตัน 2,550 เต็ม max นะครับนี่ครับนะครับตามมาด้วยฮาคิสังเกต มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ฮาคิธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับสีแดงป้อมาเลยนะครับประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูทางด้านของ item กันดีกว่านะครับ item มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่จะเริ่มตั้งแต่ เผ่าดีกว่านะครับก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ V3 เนาะแล้วก็ส่วน item นะครับเรามาดูทีละอย่างกันเลยก็จะมีเคียวนะครับมีดาบเบเซนโตนะครับก็จะมีไซเบอร์ยามะประมาณนี้มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับแล้วก็จะมีผลแดงนะครับผล control โอ้โหมาว่ะนะครับแล้วก็จะมีผล shadow นะครับอย่างตึงรหัสนี้บอกเลยว่ารหัสนี้อย่างตึงนะครับแล้วก็ผลอื่นประมาณนี้นะครับมีผลเสียงด้วยโอ้โหอย่างเอานะครับแล้วก็จะมีกระจกไว้ทำเผ่า V4 ตึงๆด้วยสำหรับรหัสนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับย้ำกันอีกรอบนะ1บาทได้รหัส 100% ครับตามที่ปกเขาเขียนบอกเลยนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันในเว็บดีกว่านะครับผมใครที่อยากได้ไก่ตัน1บาทต้องทำยังไงนะครับถึงจะกดซื้อได้นั่นเองนะครับบางคนเนี่ยไม่ทันนะครับก็เลยกดซื้อไม่ได้นะครับไม่ทันคนอื่นเนาะนะครับพี่มีสูตรนะครับมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาให้กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อย นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาก็จะเจออันแรกเลยนะครับไก่ตัน1บาทการันตีเขาเขียนบอกชัดเจนนะครับผมว่าการันตีนะได้รหัส 100% เดี๋ยวพี่จะขยายรูปให้ดูกันใหญ่ๆเลยเนาะนะครับนี่ครับไก่ตัน1บาทได้รหัส 100% เลเวล250สุ่มของ ในตัวทุกอย่างนะครับเฉพาะคนที่กดติดตามแฟนเพจ Red Shop เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ถ้า มันขึ้นสีแดงนะครับบอกว่าสต็อกเหลือกี่อันเนี่ยเราถึงจะสามารถซื้อได้นะแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นสีแบบแดงจางๆแบบนี้นะครับก็คือซื้อไม่ได้นะครับของมันหมดนะครับ49 บาทก็หมดนะครับไก่ตัน49 บาทก็หมดนี่ครับมันจะขึ้นสินค้าหมดแบบนี้ถ้ามีสินค้ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับสั่งซื้อสินค้าได้เลยแบบนี้นะครับผมก็คือตอนนี้มันหมดนะครับทีนี้วิธีการดูสต็อกดูยังไงนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ติดต่อตรงนี้เลยนะครับกดไปที่รูปตรงนี้ติดต่อแอดมินนะครับแอดมินแฟนเพจนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะเด้งไปหน้านี้ติ๊กแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าแฟนเพจ Red Shop นะครับบริการจำหน่าย ID ไก่ตันนั่นเองนะครับผู้ติดตาม 28,000 ในเพจจริงมีเพจเดียวนะครับถ้ามีเพจอื่นก็คือเป็นเพจปลอมนะครับอันนี้เป็นเพจจริงนะผู้ติดตาม 28,000 เนาะตามนี้ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาครับอันนี้เป็น ที่แอดมินเขาแคปให้ดูเมื่อวานเนาะก็คือคนที่ได้ไก่ตัน1บาทไปเนี่ยโอ้โหมี8คนนะเขาลงไปไม่ถึง 2-3 วินะหมดเลยนะครับแย่งกันกดนะครับนี่ครับคนที่ได้ไปนะครับผมประมาณนี้ทีนี้ เวลาเขาลงไก่ตัน1บาทเนี่ยเขาจะโพสต์บอกชัดเจนนะเขาบอกว่า599กดใจนะครับ599แชร์นะครับแอดจะลงไก่ตัน1บาทในเว็บนะครับก็เม้นไก่ตัน1บาทกดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้ก็ตอนนี้เห็นไหม คนกดใจครบคนกดแชร์ครบแอดมินเขาก็ลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานคนที่กดได้ไปนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับวิธีการ ซื้อไก่ตันราคา1บาทนะครับส่วนลิงก์เพจเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเนาะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้กติกาไก่ตัน1บาทว่าต้องทำยังไงนะครับถึงจะ กดทันนั่นเองนะครับพี่แนะนำให้เข้ามาในแฟนเพจแล้วก็กดถูกใจกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ทันข่าวสารนะเพราะว่าในเพจเนี่ยเขามีแจกไก่ตรงไก่ตันหรือว่าแจกโค้ดเครดิตฟรีๆเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงไก่ตัน0บาทก็มีแจกนะครับบอกเลยว่าเยอะมากสำหรับเพจนี้นะครับสำหรับของแจกแล้วก็สำหรับไก่ตัน1บาทตามที่พี่บอกไปนะครับได้รหัส 100% นะครับแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน6หมัดนะครับผม69บาทได้รหัส 100% เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเลเวลตันนะครับไก่ตัน6หมัด7หมัดก็จะมีนะครับผมไก่ตัน7หมัดใหม่ล่าสุดเลยการันตีได้รหัส 100% เหมือนกันแล้วก็จะมีผลช้างในกล่องการันตีนะครับแล้วก็จะมีดาบสมอเรือนี้ขายดีมากๆนะครับสต็อกแทบไม่ทันเลยนะครับผมตอนนี้จะหมดละเหลือ29 ID สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันผลช้างในตัวตึงๆลุ้นดาบคู่โอเด้งนะครับแล้วก็จะมีผลเสียงในตัวผลช้างถาวรการันตีดาบคู่โอเด้งย้ำว่านี่ถาวรเลยนะ999นะครับราคา999นะครับผมแล้วก็จะมีเผ่า V4 ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือ143 ID เท่านั้นใกล้จะหมดแล้วใครจะเอารีบเลยนะครับส่วนเผ่า V4 นะครับเผ่า V4 ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับไก่ตันเผ่า V4 กดเข้าไปเลยปิ๊งแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะมีหลากหลายเลยทีนี้นะครับก็จะมีเผ่ามิง tier 10 V4 นะครับเผ่าฉลามเผ่าเงือก T10 เผ่าสกายเปีย T10 ตอนนี้เผ่ากูนหมดไปที่เรียบร้อยเป็นสินค้าหายากไปแล้วนะครับสำหรับเผ่ากูนนะครับบอกเลยว่าหาโคตรยากเลยนะครับตอนนี้หมดไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเผ่ามนุษย์เผ่าไซบอร์กตอนนี้เหลือ3 ID สุดท้ายสำหรับ T10 นะครับ tier 10 ตึงๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับไก่ตัน map Blox Fruits นะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับให้เรากดมาที่หน้าแรกก็จะมีทางด้านของ แจก ฟรีผลช้างถาวรนะครับถ้าเราสนใจร่วมกิจกรรมเนี่ยก็กดเข้าไปที่ภาพนี้นะครับแล้วก็แจกฟรีไก่ตัน7หมัดตึงๆนะครับกดเข้าไปที่ภาพนี้หรือว่าสนใจไก่ตัน0 บาทก็กดเข้าไปที่ช่องนี้นะครับตามรูปเลยนะครับสนใจอันไหนก็กดรูปนั้นได้เลยนะครับประมาณนี้ลิงก์เว็บพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมนะก็คือปลอดภัยแน่นอนสำหรับเว็บนี้นะครับยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็สมาชิก 180,000 เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเชื่อถือได้แน่นอนนะครับการันตีจากช่องพี่ได้เลยส่วนลิงก์เพจนะครับสามารถกดเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนะครับสอนวิธีการซื้อไก่ตันราคา1 บาทได้รหัส 100% นะครับโดยที่เราไม่ต้องมาลุ้นว่าเป็นกงเป็นเกลือนะครับซื้อปุ๊บได้รหัส 100% ครับรีวิวจากหน้าแฟนเพจเขาเลยนะครับมีประวัติแคปให้ดูว่าลูกค้าได้ไปจริงๆซื้อไปจริงๆนั่นเองนะครับหน้าเพจบอกชัดเจนครับเราก็จะบอกเวลาลงไก่ตันด้วยนะครับจะบอกเวลาลงไก่ตัน1 บาทว่าลงเวลาไหนแจกไก่ตัน0 บาทเวลาไหนนั่นเองนะครับบอกทุกอย่างในเพจนี้ในเว็บนี้นะครับปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวไก่ตัน1 บาทแล้วก็มาสอนวิธีนะครับการ ดูเวลาลงสต็อกของแอดมินนะครับว่าลงสต็อก1 บาทเนี่ยลงตอนไหนยังไงนั่นเองนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนลิงก์ทั้งหมดเนี่ยพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ